สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะอ่ะวันนี้เราอยู่ที่สูตรหวยลาวนะคะ สูตรพิเศษกันเนาะ อ่ะ ผลนะคะหวยลาวนะคะ แอดให้เด่นเจ็ดรองเก้านะคะเนาะ ผลออกนะคะออกกันที่เก้า เก้า แปด แปด เจ็ดนะคะเนาะ บนออกที่แปด แปด เจ็ดนะคะข้างล่างออกที่เก้า แปดนะคะเนาะ ในชุดเด่นนะคะแอดให้เด่นกันที่เจ็ดรองเก้านะคะ มาในชุดสายเด่นนะคะ ถูกนะคะ และรองก็เข้านะคะในชุดนี้นะคะ ชุดวิ่งเด่น ของเราเข้านะคะวันนี้เนาะ แต่แอดขออภัยนะคะ แอดไม่ได้เลือกในโซนให้กับเพื่อนๆเนาะขออภัยจริงๆเนาะ มาเข้ากันในโซนที่ เก้า แปดและ เจ็ด แปดนะคะเนาะโอ้ยเสียดายมากนะคะเสียดายเสียดาย เข้ากันในโซนนี้นะคะ ถูกกันไปนะคะ ทั้งบนล่างนะคะในชุดนี้เนาะ ในพิเศษวันนี้เราเข้านะคะเนาะ ขออภัยจริงๆนะคะเนาะ แอดเลือกให้เพื่อนๆผิดกันไปนิดนึงเนาะ มา ดูงวดใหม่กันนะคะเนาะ อ่ะวันนี้เราจะมาเจอกันในโซน วันที่สี่นะคะ พฤหัสเนาะ เก้า เก้า แปด แปด เจ็ดนะคะ อ่ะ มาเจอกันในวันที่สี่มีนานะคะในวันพฤหัสกันนะคะเนาะ อ่ะวันนี้เลขวิ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดู มาดูในชุดคู่กันก่อนเนาะ ชุดคู่แรกวันนี้นะคะ หกสี่นะคะ หกเก้านะคะ หกศูนย์นะคะ หกห้านะคะ และ สี่เก้านะคะ สี่ศูนย์นะคะ สี่ห้านะคะ เก้าศูนย์นะคะ เก้าห้านะคะและ ศูนย์ห้านะคะเนาะ อ่ะ โดนกันไหมเนาะ <laughs> อาจจะไม่โดนเท่าไหร่นะคะเนาะวันนี้ มาขอเพิ่มเลขนิดนึงนะคะ แอดขอเพิ่มกันอยู่ที่ เก้าเจ็ดนะคะ แปดหกนะคะอ่ะถ้าเพื่อนๆชอบในโซนเบิ้ลนะแอดขอเพิ่มเบิ้ลนะคะที่ เก้าเก้า แปดแปดนะคะ เนาะ อ่ะวันนี้จะมีโซนเบิ้ลนิดนึงนะคะก็จะมีเก้าเก้า แปดแปดนะคะ อ่ะเลขวิ่งวันนี้นะคะจะติดกันอยู่ที่ หก เจ็ด และแปดนะคะเนาะ อ่ะแอดขอติดในโซนนี้ให้เพื่อนๆนะคะ ที่หกที่เจ็ดและที่แปดกัน อ่ะวันนี้เราจะเลือกกันในโซนเลขเด่นนะคะและรองเนาะ ขอเลือกโซนเด่นนะคะอยู่ที่ หก อ่ะไม่ใช่สิเนาะ ขออภัยนะคะ ขอโซนเลือกกันที่ อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราเลือกกันไปเลยเนาะ ที่แปดนะคะเนาะ เด่นแปด รองหกนะคะเนาะ อ่ะชุดนี้เราขอเลือกกันที่เด่นแปดรองหกนะคะ อ่ะโซนแรกที่แอดขอเลือกนะคะก็คือที่ เก้าเจ็ดและ แปดหกนะคะ ส่วนเบิ้ลๆนะเพื่อนๆชอบได้นะคะ อ่ะ ที่ติดหกนะคะก็จะมีที่ เก้าหกนะคะ หกเก้าเก้าหก เนาะ หนึ่งสองสามอ่ะเบิ้ลเบิ้ล ถ้าเพื่อนๆชอบเบิ้ลเบิ้ลติดเบิ้ลเบิ้ลไปนะคะเนาะ อ่ะขอติดกันไปนะคะ อ่ะติดเบิ้ลเบิ้ลกันไปเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามา ดูโซน ที่ อ่ะขอตัวอีกหนึ่งตัวนะคะก็คือ อ่ะหกห้านะคะเนาะ วันนี้เราจะมีกันแค่โซนนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปหวยลาวที่หนึ่งต่อนะคะเนาะ แอดลืมกดวิดีโอฮะอ่ะขออภัยนะคะแอดลืมกดวิดีโอ อ่ะแอดทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขออภัยจริงๆนะคะอ่ะสูตรลาวที่หนึ่งนะคะมาเริ่มกันใหม่เนาะ ในชุดแรกนะคะจะมีอยู่ที่เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดและเจ็ดแปดนะคะ ในโซนสายแปดนะคะจะมีแปดห้า แปดหก แปดเจ็ดและแปดแปดนะคะ โซนสายเก้า เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดและเก้าแปดนะคะเนาะ ขออภัยนะคะแอดลืมไปเนาะว่าแอดลืมกดวิดีโอนะคะแอดเขียนเสร็จเรียบร้อย ในชุดวิ่งวันนี้นะคะ แอดเน้นให้ที่เจ็ด แปด เก้านะคะเนาะ ส่วนเด่นสุดนะคะจะเป็นที่เจ็ดรองแปดกันนะ ในชุดที่เลือกนะคะแอดเลือกกันอยู่ที่ ที่ติดสายเจ็ดนะคะก็จะมีที่เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดนะคะและเก้าเจ็ด ส่วนสายรองแอดเลือกกันที่แปดหกนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากติดนะคะแอดให้ติดที่นี่นะคะ เบิ้ลเบิ้ลเนาะ อ่ะ ติดกันไปเนาะ ถ้าชอบนะคะ ไม่ชอบก็ตัดออกนะคะเนาะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นคลิปหวยลาวพิเศษนะคะ อ่ะ ก็ เหมือนกันอยู่นะคะเนาะ อ่ะ โซนวิ่งนะคะ ติดที่หกที่เจ็ดนะคะอันนี้เป็นสูตรพิเศษนะคะหวยลาวสูตรพิเศษกันเนาะ อ่ะ จะติดกันในโซนนี้อยู่นะคะจะมีหกเก้าหกห้า นะคะ เก้าเจ็ดแปดเจ็ดและ เก้าเก้าแปดแปดนะคะ อ่ะโซนนี้ถ้าชอบนะคะ ติดกันไปนะกับลาวพิเศษนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรลาวที่หนึ่งนะคะเนาะ อ่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะและกดกระดิ่ง งวดนี้แอดฟันธงนะคะแม่นแม่นหมันหมานเน้นๆนะคะ แค่ชุดนี้นะคะเนาะ เนาะ ถ้าชอบเบิ้ลเบิ้ลก็นะคะซื้อได้ถ้าไม่ชอบเบิ้ลเบิ้ลก็จะเหลืออยู่แค่สามชุดนะคะนี่ ก็คือเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดถ้าชอบเบิ้ลเบิ้ล ติดกันไปนะคะ อ่ะ ไม่ชอบก็เหลือสามชุดนะคะ เนาะ อ่ะเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะเนาะ ขอขอบคุณค่ะ